ปิด GPS ครับ
ใช่เหรอ
Slow Coffee ครับ ถึงแล้วครับ
จริงตามหลักวิชาการเนี่ยคือมันจะต้องแบบเก็บ ทีละเม็ด ผมเพราะว่ามันจะสุกไม่พร้อมกันที่นี่ไม่รูดครับที่นี่ใช้เก็บทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด
ลูกที่มัน
อ๋อเนี่ยมันก็เลยเริ่มแล้ว
พิธีพิถัน
เริ่มสโลว์แล้ว
พิถีพิถัน
นี่ไง
การตากเม็ดกาแฟเนี่ยคือเพื่อไม่ให้มันชื้นมากเนี่ยครับก็คือว่าเราจะไม่บอกให้เกษตรกรให้ตากบนกับพื้นคือเราจะมีการทำแคร่ยกสูงขึ้นมา
ครับ เพราะว่าพื้นมีความชื้นใช่ไหมครับ
ใช่
อาแบงค์ครับอาแบงค์ครับ กินผักหวานกันนะครับ
หวาน
ผักหวาน
ได้ยินปะ
ต๊อบจ๊อบดม
คิดก้าวไกลไปกับวว จากอุบลถึงเจียงไฮ้แอวแม่สายไปเมืองแป้ ตอนผักหวานป่าแปรรูปจากป่าสู่ลิ้นจากท้องถิ่นสู่ครัวโลก
ถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝัน
ถึงยังพี่ผมว่าเราเดินมาหลายโลแล้วนะเข้ามาในซอยเข้ามาในถนนเนี่ย
มันได้อยู่ใกล้แล้ว
เอาไงเนี่ย
บอกผักหวานป่าผักหวานป่ามันมีทุ่งนาหวะ
เดินไปอีกสักพักไหมเผื่อมีทางแยกจะได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ลองดู
ไปดิปะ
ไป แอปซื้อมาใหม่ครับ นี่คือ map เหนือ in Thailand เขาบอกว่าอีก5 ก้าวแล้วเลี้ยวซ้าย
ซื้อจากไหนโปรแกรมอะไรเนี่ยซื้อจากอะไร
ฮะ ชื่อจะกินอีก5 ก้าว
โอ้แอปพี่ดีจังวะ
ดีว่ะลองดู เลี้ยวซ้าย ไป แอปมันถูกบอกถูกผักหวานป่าเขาอยู่ในป่า
ออกไปติดบ้างเลยเนี่ย
เนี่ยผ่านสมรภูมิมาเนี่ยยศเนี่ย
น้องคะน้องคะไปทำอะไรตรงนั้นคะ
อ้าว สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสองคนมาหาผักหวานป่าครับ
อ๋อผักหวานป่าตรงนี้เลยค่ะไปเข้าไปทำไมตรงโน้นคะ
มาตามแอป
อ้าว ถนนก็มีมันเดินทำไมในป่าวะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
หลังจากที่บอยและบุ๋มบิ๋มได้เดินทางไปค้นหาคำตอบของ Slow Coffee ที่จังหวัดเชียงรายทำให้ทั้งสองคนได้ไขข้อข้องใจที่สงสัยมานาน จนกระทั่งมีเสียงเล็กๆที่บอยและบุ๋มบิ๋มได้ยินทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีกครั้ง
หวาน
ผักหวาน
ได้ยินปะ
ได้ยินครับ
คืออะไรวะ
และทั้งสองคนนั้นก็ได้เดินทางไปหาคำตอบของผักหวานป่าที่ตำบลป่าสักอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีพี่จินดามาศคอยให้ความรู้และไขข้อข้องใจเกี่ยวกับผักหวานป่า ผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงกรรมวิธีการทำนั่นเอง
สงสัยว่าผักหวานป่าเนี่ยมันเป็นแค่ชื่อ
เออผมเป็น
หรือว่ามันเป็นแค่มีรสชาติหวานด้วย
อ๋อมันเป็นชื่อมันด้วยแล้วก็โดยลักษณะของผักหวานป่านี่ก็มีรสหวานอยู่นิดๆด้วยค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวขอเยี่ยมชมผักหวานป่านะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยผักหวานป่ามันไม่มีอะค่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงไม่ใช่ฤดูของมันแต่จะมีผักเชียงดาค่ะแล้วก็จะมีสินค้าที่ผลิตจากผักหวานป่าแทนได้ไหมคะ
ครับ อ๋อ ได้ครับโอ้
ได้ครับ
มาตั้งแต่ หั่นผักแล้วบุมบิม
เริ่มแรกเลยครับ
นี่เป็นกรรมวิธีการผลิต ผักเชียงดาดองค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากที่เราเก็บผักเชียงดาช่วงก่อน10 โมงเช้านะคะจากยอดด้านบนค่ะ แล้วก็เราจะเอาผักมาล้างทำความสะอาดหลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจะเอามาหั่นความยาวประมาณ2 นิ้วค่ะ
2 นิ้ว
ค่ะหั่นเสร็จแล้วเราเอาไปดองเกลือค่ะ5%ประมาณ2 วัน
ลอง
เราก็จะเอาผักเชียงดาที่ดองแล้วบรรจุในถ้วยพลาสติกค่ะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้เอง
บรรจุในถ้วยพลาสติกแล้วก็เทน้ำปรุงซึ่งมีน้ำตาลมีเกลือมีน้ำส้มสายชู
ครับ ครับ ครับ
เทใส่เข้าไปค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ซีลปิด
ซีลปิดเลย
แล้วก็เอาไปนึ่งฆ่าเชื้อสรรพคุณมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากทานแล้วหน้าใส
สรรพคุณเขาเนี่ย
<laughs> ทานแล้วไม่แก่
โอ้บุ๋มบิ๋มต้องกินประมาณ6 โลนะ
เยอะไปเยอะไป
ล้างทุกอย่างออกนะฮะ
แล้วก็มีสารตัวหนึ่งค่ะที่ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้เหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ
นี่ไง
อะไรมารีอะไรมารีอะไรไม่เคยเป็นนะครับ
<laughs>
ที่ลองให้ไปทานไปลองทานชิมดูนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
โอโซนขอถามนิดนึงครับคือโอโซนนี่คืออะไรครับ
ค่ะ ozone นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทางววค่ะทั้งกระบวนการผลิตแล้วก็การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ ครับ
ยอด รู้หมดทุกกระบวนการนะฮะการทำผักครับไงเดี๋ยวผมสองคนต้องลาพี่เอากลับแล้วนะ
ใช่ครับ มาผมกินรอบไหม
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวว่าจะสอบถามหน่อยว่าจะกลับเข้าตัวเมืองเชียงรายยังไงครับเนี่ย
อ๋อไปขึ้นรถที่ขนส่งอำเภอเชียงแสนนะคะ
โอเคเดี๋ยวใช้ GPS หา
GPS พี่อีกแหละ
ได้ก็มาพามาถูกอาจจะไม่ถูกเป๊ะไง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวลาไปแล้วครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะเดิน
ขอบคุณครับขอบคุ
ับ
ทางกลับปลอดภัยค่ะ
ณมากครับ ครับ
พอดีผมสองคนเห็นป้าย
เห็นป้ายสมัครงานครับ
ทำไมสะเพร่าอย่างนี้วะ
หางาน
ทำไมไม่เก็บดีๆกระเป๋าตังค์น่ะอ๋อเรียบร้อยดีครับของผมซองสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
ผมไม่รู้มันจะหายกันดิ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนกลับอ่ะ
ต๊อบจ๊อบดม